กราบสวัสดีนะเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องนะครับ Coins Channel นะครับผมเพื่อนๆ FC ครับใครที่มีเหรียญ2บาทนะครับ สีทองแบบในคลิปนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญ2บาทในช่วงสมัยรัชกาลที่9นะครับเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับจะต้องดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับผม ก็ นะครับ เหรียญ2บาทนะครับสีทองปี นะครับ เหรียญ2บาทสีทองในช่วงสมัยรัชกาลที่9นะครับปีแรกเลยนะครับที่ถูกผลิตนะครับก็คือปีพ.ศ. 2561 นะครับ ปี61นะครับก็จะเป็นปีแรกที่มีการผลิตเหรียญ กษาปณ์นะครับของช่วงสมัยรัชกาลที่10ให้ ชาวไทยนะครับได้ออก มาใช้จ่ายหมุนเวียนกันหรือแลกเปลี่ยนนะครับเหรียญ2บาทแบบนี้นะครับหลายคนก็อาจจะแลกมาเป็นถุงๆนะครับหลายคนก็อาจจะแลกมาแบบเป็นถุงจาก กองกระสาบเลยก็ว่าได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญปีแรกนะครับที่ถูกผลิตขึ้นมานะครับเพราะว่า เนื่องจาก นะครับรัชกาลที่9นะครับพระองค์ท่านก็ได้สวรรคตไปแล้วก็ รัชกาลที่10นะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นพระราชาของประเทศไทยแทน นะครับ จึงทำเหรียญ2บาทนะครับ ที่เป็นสีทองนะครับในช่วงปีแรกนะครับ ลักษณะนะครับก็จะคล้ายๆกับเหรียญ2บาทนะครับที่ เราใช้กันณปัจจุบันนะครับก็คือเหรียญ2บาทที่ เป็นของรัชกาลที่9นะครับแต่ถูกเปลี่ยนเป็น พระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่10แทน นะครับ ก็ทั้ง เนื้อนะครับแล้วก็ลักษณะของเหรียญก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบบริเวณ เหรียญเหมือนกันนะครับ แต่เหรียญของรัชกาลที่10นะครับ ก็จะมีข้อความในฝั่ง ด้านซ้ายมือนะครับว่าวชิราลงกรณ์นะครับซึ่งแตกต่างจากรัชกาลที่10นะว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งก็จะเป็นชื่อของพระองค์ท่านนั่นเองและส่วนที่แตกต่างกันนะครับก็คือเหรียญที่อยู่ ตาสัญลักษณ์ที่อยู่ด้านหลังเหรียญนะครับโดยของรัชกาลที่10นะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็น อักษรพระประมาภิไธยนะครับ ภายใต้พระมหามงกุฎนะครับคำว่าจปรนะครับหรือวปรนะครับอันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับผมส่วนของรัชกาลที่9นะครับก็เป็น วัด นะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเหรียญกษาปณ์ของรัชกาลที่9ก็จะมีทั้งวัดอรุณวัดของเชียงใหม่นะครับหรือวัดพระธาตุภูเขาทองวัดพระแก้วอะไรต่างๆนานานะครับก็สามารถศึกษาข้อมูลตาม Google ได้นะครับ เนื่องจากว่านะครับเป็นเหรียญที่ถูกผลิตมาไม่นานนะครับทำให้ ข้อมูลการผลิตเนี่ยเรียกว่า หาได้ยากนะครับ แล้วก็ยังไม่ทราบข้อมูลการผลิตนะครับ แต่ถ้าใครที่มีเยอะๆก็ส่งเข้ามาขายกันได้นะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตสั้นๆให้เพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านได้ ดูคลิปกันนะครับผม